สิ่งเหล่านั้นมันเกิดจากรูปแบบของการสร้างของเราเอง นั่นแหละที่สืบต่อๆกันมา หากเรายังติดอยู่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็หมายถึงพูดโดยรวมๆว่าเรายังติดอยู่กับสิ่งใดอ่ะเรายังเจ็บปวดอยู่กับสิ่งใดอ่ะเราถึงมิติที่ห้ายังไงเรายอมรับตัวเองไหมว่าเราถึงเรายอมรับตัวเองไหมว่าเราติดอยู่ เรากล้ายอมรับแบบแมนๆไหมว่าเรายังติดอยู่ ว่าเรายัง ว่าเรายังไม่ไปถึงมิติที่ห้าเรายังกล้ายอมรับไหมล่ะว่าเราพูดเป็นแฟชั่นนะว่าเราถึงมิติที่ห้า ใช่ไหมครับเรากล้าสิ่งนี้กล้าพูดออกมาจากใจไหม ว่าบางส่วนที่มันติดอยู่ผมกล้าพูดได้มันก็มีส่วนที่ผมติดอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้มันขึ้นขึ้นลงลงตามคลื่นความถี่ ของเรา แต่ปัญญาสติในการมองเห็นต่างหาก สุขก็รู้เราก็เห็นทุกข์ก็รู้เราก็เห็นเฉยเฉยก็รู้เราก็เห็น ในกระบวนการนี้ เราเราจะต้อง ผัสสะกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วอะไรที่เราถูกใจ เราก็ชอบไปหมด อะไรที่เราไม่ถูกใจเราก็ไม่ชอบไปหมดนั่นคือการตูงไปในทางใดทางหนึ่ง ก็หมายถึงว่า จิตวิญญาณของพุทธะเนี่ยก็ต้องอาศัยในหลักของมรรคแปดในการดำเนิน เมื่อเราอาศัยมรรคแปดในการดำเนินวิถีทางโลกนะครับในการในการสร้างพื้นที่ให้กับจิตวิญญาณมรรคแปดหมายถึงการสร้างพื้นที่เพื่อ ปฏิบัติทางจิตวิญญาณได้อย่างสมดุล นี่คือวิถีของพุทธะที่ที่นำมาบนโลกเพื่อที่จะ ให้ชีวิตมนุษย์โลกอยู่ด้วยความสุขสบายอยู่ด้วยความเข้าใจอยู่ด้วยความเป็นมิตรอยู่ด้วยความเสรีภาพอิสระเสรีภาพนั่นคือกระบวนการหนึ่งของของการเป็นที่เราทุกคนอยากให้โลกเป็นเมื่อเราอยากให้โลกเป็นสิ่งใดเราเรา เราก็ตัดสินสิ่งนั้นให้ให้เป็นใช่ไหมครับ ในแง่บวกแต่แง่ลบก็มีทางเลือกไง มรรคและสมุทัยมันมีสองสิ่งที่เป็นทางเลือกเราจะเลือกบวกหรือลบอ่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจในการตระหนักรู้ในเรื่องของ จิตวิญญาณที่ที่มันสมดุลนะครับ ที่มันสมดุลอย่างไร ในการขับเคลื่อนกระบวนการ ในแนวทางการปฏิบัติ เราทุกคนเคยปฏิบัติมาอย่างไรก็ก็ปฏิบัติอย่างนั้นแหละตามจริตตามภูมินิสัยของของตน ผู้นั้นก็จะสามารถเข้าถึงตาม ปัจเจกบุคคลใช่ครับทุกคนมีรหัส มีภูมิปัญญา ของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ได้ต่างกันเลย มีของประทานเหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นการเข้าถึงจิตวิญญาณเราเรียนรู้ในเรื่องของรูปแบบของโครงสร้าง ของของการสร้างจิตวิญญาณและอัตตาของจักรวาล ที่มีในระดับ เป็นชั้นๆ แต่ทีนี้สำคัญที่สุดการจับเข้ามารวมอยู่ในหัวใจของเราแหละด้วยสติที่เรามองหัวใจของเรา ทุกอย่างอ่ะมันไม่ควรขับเคลื่อนไปด้วยสมองเหมือนเหมือนแต่ก่อน เราใช้สมองคิดในการวาดภาพในการอันนี้สิ่งต่างๆในตามตรรกะของมิติที่สามในอารมณ์คลื่นความถี่ของความเชื่อนั้น มันก็จะเป็นรูปแบบ ของชีวิตที่เราดำรงอยู่แบบเดิมๆนั่นคือการตกอยู่ในอดีตนะครับ ก็คือการใช้แบบ รูปแบบเดิมๆซ้ำๆในการดำเนินชีวิตนั่นก็คือเรายังเดินอยู่ในไทม์ไลน์ในอดีตแต่ถ้าหากว่า เราเราจะเข้าไปสู่ในโลกของที่เป็น ปัจจุบันขณะในนิรันดร์กาลปัจจุบันขณะในจุดอนันต์ที่เราเป็น มันต้องทำความเข้าใจร่วมกันณปัจจุบันขณะกับต่างมิติด้วย กับ เทวดาของเราด้วย higher self ของเราอะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่เราจะได้ข้อมูลในปัจจุบันขณะที่ที่สมบูรณ์ ทีนี้ถ้าเราได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ ปัจจุบันทันด่วนไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดจากไหนก็ตาม นะครับ มันจะทำให้วิถีทางจิตวิญญาณเราอ่ะถูกต้อง โดยไม่ต้องผ่านสมองเลยแต่มันผ่านจากหัวใจในสัญชาตญาณของเราผู้ที่จะทำงานมิติที่ห้าได้ มันก็คือทำงานผ่านสัญชาตญาณของหัวใจที่มันมันจะนำพาเราไปเองโดยอัตโนมัตินั่นแหละ แล้วความรู้สึกของ ของการนำพาเนี่ยมันจะต้องรู้สึกของกำลังที่มันมันมีด้วยกำลังสติปัญญาการสร้างสรรค์อารมณ์ความคิดต่างๆมันจะบรรจบกับสิ่งเหล่านี้ กับผู้คนที่เราดึงดูดเข้ามาด้วย เราจะสังเกตว่าถ้าเรา อยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงน่ะ คลื่นความถี่ที่ต่ำก็จะอยู่กับเราไม่ได้แต่หากวันใดถ้า เรามีผลกระทบกระทั่งกับ คนคนนี้ในรูปแบบเดิมๆนั่นหมายถึงว่าคลื่นความถี่ของเราเราลงมาในพื้นที่ของไทม์ไลน์ในอดีต มันก็จะสามารถที่จะเจอเรื่องราวเดิมๆได้พอเข้าใจไหมครับ อ่า มันก็เลยเป็นถึงเรื่องของการตัดสินเอาอารมณ์เข้าไปเป็นเจ้าของส่วนต่างๆเอา ความแก้ไขส่วนต่างๆโดยโดยที่ เราเราไม่เข้าใจในเรื่องของ พลังงานที่ไม่สอดคล้องกันมันก็จะมีการพัวพันกันเป็นธรรมดาแล้วมันจะทำให้เกิดรูปแบบการดำรงชีวิตอย่างนั้นมันก็จะผัสสะในสิ่งที่ ดึงดูด ในสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามา นี่นี่คือ คือเส้นทางที่พวกเราเจอกันทุกคน